ด่วนค่ะ สภาโหวตนายอนุทิน ชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทย เมื่อเวลา เก้านาฬิกาค่ะ วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐสภา การประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดวันที่ ยี่สิบหก ครั้งที่ ยี่สิบ สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่ง เป็นพิเศษ พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา หนึ่งห้าเก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย โดยมีนายชัยยาพรหมมา รองประธานสภาคนที่หนึ่ง ทำหน้าที่ประธานการประชุม ได้เปิดให้สสลงมติด้วยวิธีนับคะแนนแบบเปิดเผย ขานชื่อทีละคน เรียงตามลำดับตัวอักษร ภายหลังเวลา สิบสองนาฬิกาสี่นาที มีการเสนอชื่อผู้สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสองคน คือนายอนุทิน ชาญวีรกูล เสนอชื่อโดยนายชัยชนกชิดชอบ และนายชัยเกษมนิติสิริ เสนอชื่อโดยนายสรวงศ์เทียนทอง ล่าสุดเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ ผลการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทย ได้รับเสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่ง หรือมากกว่า สองร้อยสี่สิบเจ็ด เสียง นายอนุทิน ชาญวีรกูล ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN